จิตอาศัยร่างต่างๆ มีอยู่สิ่งหนึ่งในจักรวาลที่ไม่อาจจับต้องได้ แต่มันอยู่ในทุกที่ ทุกเวลา และทุกชีวิต สิ่งนั้นคือจิต จิตไม่ได้เกิด ไม่ได้ดับ มันเพียงเข้าไปอาศัยร่างใดร่างหนึ่ง แล้วสำคัญผิดว่า นั่นคือเรา เมื่อจิตเข้าไปอาศัยในร่างของแมว มันก็รู้สึกว่าตนเองคือแมว มันหิว มันรัก มันกลัว มันเล่นกับเงาตัวเอง และมันไม่รู้เลยว่า ก่อนหน้านี้เคยเป็นอะไร เมื่อจิตเข้าไปอาศัยในร่างของมนุษย์ มันก็หลงว่าตนเองคือคน มีชื่อ มีเพศ มีอายุ มีอดีตและอนาคต มันร้องไห้ หัวเราะ รัก โกรธ แล้วก็ตายไปพร้อมกับความเข้าใจผิดนั้น บางครั้ง จิตไปอาศัยอยู่ในร่างของแมลง มันก็คิดว่าตนเองเป็นแมลง บินวนอยู่ในโลกเล็กๆของมัน ไม่รู้เลยว่ายังมีโลกอีกมากมายซ้อนอยู่เหนือกว่า แม้กระทั่งจิตบางดวงไปเกิดในภพภูมิของสิ่งมีชีวิตต่างดาว ในดินแดนที่ห่างออกไปหลายพันกาแล็กซี่ มันก็ยังมีชีวิต มีความคิด มีตัวตน มีโลกสมมุติของมันเหมือนกันทั้งนั้น จิตเป็นเพียงผู้ไปรับรู้ แต่พอเข้าไปรับรู้ ก็เผลอหลงว่านั่นคือเรา โลกสมมุติจึงเกิดขึ้นทุกครั้งที่จิตไปอาศัยร่างใด อนันตจักรวาลนี้เต็มไปด้วยจิต บางดวงอยู่ในกายเนื้อ บางดวงอยู่ในภพละเอียด บางดวงยังไม่รู้เลยว่า ตัวเองหลงอยู่ หนทางเดียวที่จะออก ไม่ใช่หนีไปไหน ไม่ใช่ทำลายร่าง แต่คือเห็นว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่ของเรา เมื่อจิตเห็นอนัตตา เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เรา ความคิดไม่ใช่เรา ความรู้สึกไม่ใช่เรา แม้แต่จิตที่รับรู้ก็ไม่ใช่เรา เมื่อถึงตรงนั้น โลกสมมุติก็จางหายเหมือนหมอกที่ละลายไปกับแสงอรุณ เหลือเพียงความว่างที่ไม่ต้องอาศัยอะไรอีกต่อไป